สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ จีนเมื่อเช้ามาแต่หกนะครับ ลงลบอีก หกมาอย่างดีครับ ขาลู่รอดไปขาเจาะต้องขออภัยครับ บ่ายนี้เป็นเช่นไรครับ บ่ายนี้เป็นเช่นไร ผมว่าหกน่าจะยังอยู่ครับ ผมว่าน่าจะหกน่าจะยังอยู่ ผมชอบหก หกเจ็ดเจ็ดหก ผมชอบนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหก ในไม่ที่หกครับ ก็ส่งท้ายกันนะสำหรับหุ้นบ่ายครับ ห่างเสียงไม่มีห่างเสียงปิดนะครับ ห่างเสียงเปิดแค่รอบเดียวเช้านี้ อ๋อจับที่ลบนะครับ จับที่ลบ สามเจ็ด อ่า เมื่อเช้ามันเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้เขาปิดที่ สามหนึ่ง สามหนึ่ง สองหก อ่า สามหนึ่งสองหก ผมว่าน่าจะปิดพี่น้องเหมือนกันนะ เป็นไปได้ ผมชอบ ห้าหกสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่ง หกหนึ่งสามสองครับ หกหนึ่งสามสอง อาจจะสลับกันได้ เพราะเมื่อเช้ามันปิด สามหนึ่งหกสอง ใช่ไหมอาจจะสลับกันได้ ร้อยสี่ครับ ร้อยสี่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ผมดูแป๊บนึงสำหรับตาราง ชอบพูดถึงถ้าท้ายหกท้ายเจ็ดนี่ชอบเยอะมากนะพูดถึงเนี่ย เมื่อเช้าปิด สี่หก สี่ ผมพูดก่อนนะ อันนี้พี่พูดเฉยๆนะครับ ผมรันให้ดูก่อน ผมตัดสินใจเอาแค่ชุดนี้เนี่ย ถ้ามันมาก็คือจะมี อะไรวะ ท้ายหกท้ายเจ็ดอะไปดูตารางเอาแล้วกัน <laughs> ไปดูตามตารางเอาแล้วกัน แต่เมื่อวานนี้มันปิดสาม สามเดิน เจ็ดสี่ นี่ครับ เอาแค่นี้เนี่ย เอาที่วางแค่นี้เนี่ย ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม ไม่เติมไปละ ไม่เพิ่ม ไม่เติม ถ้าจะเพิ่มจะเติมก็คือเบิ้ลครับ ก็คือเบิ้ลก็คือหกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าจะเพิ่มมาเติมติดไปครับ ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด หางเหมือนเดิมครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นบ่ายครับ ก็เจอกันอีกทีรัสเซียนะครับ เจอกันอีกทีรัสเซีย ก็วันนี้จะเงียบๆเหงาๆครับ ปิดเยอะครับ <laughs> วันคริสต์มาสอีฟเริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มปิดกันวันนี้ครับ เนาะ สวัสดีครับ